เอาละครับผมแล้วในคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำ trick ง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่ต้องการจะซื้อเครื่องเล่นเพลงพกพาหรือ DAP สักตัวหนึ่งนะครับมาดูกันซิว่าเราจะเลือกอย่างไรนะครับให้เหมาะกับตัวเรามากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับเรื่องของราคาต่างๆนานาเลยนะครับเดี๋ยวตามมาชมกันในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะไปชมคลิปนี้กันนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะฮะเรามี TikTok แล้วนะครับฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้กับพวกเราด้วยนะครับมีลูกค้านะครับที่เป็นมือใหม่หลายท่านเนี่ยเข้ามาสอบถามที่ทางหน้าร้านเนาะเราก็เลยเอาคำถามนี้นะครับมาเป็นคลิปนี้เพื่อให้ทุกท่านนะครับได้ตัดสินใจได้ง่ายแล้วก็เผื่อเป็นตัวเลือกให้กับสำหรับทุกคนด้วยนะครับจะได้เป็นการประกอบการตัดสินใจเนาะ เริ่มต้นก่อนเลยนะเวลาที่เราจะเลือกซื้อ DAP สักเครื่องหนึ่งนะครับหรือเครื่องเล่นเพลงเนี่ยนะครับเราก็ต้องตั้งโจทย์ก่อนนะครับอย่างแรกเลยแน่นอนครับมันก็ต้องเป็นเรื่องของราคาเนาะถ้าเกิดใครที่ตั้งโจทย์ไว้แล้วว่าเราดูช่วงราคาแบบนี้เอาไว้นะครับแล้วก็มีสเปคอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับสมมุติว่าในช่วงงบราคา 1-3 หมื่นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของสเปคพ่วงเข้ามานิดนึงด้วยแล้วกันเนาะว่าเราต้องการที่จะได้เครื่องเล่นแบบที่มีช่องหูฟังแบบไหนนะครับหรือว่าใช้งานในลักษณะใดนะครับอย่างเช่นนะฮะถ้าเกิดว่าเราตั้งราคาเสร็จปุ๊บนะครับเราเลือกเลยนะว่าเฮ้ยเราต้องการใช้ช่องหูฟังแบบไหนนะครับอย่างเช่นนี่นะฮะตัวที่ผมถืออันนี้เนี่ยเป็นตัว AK Khan Max นะครับมันก็จะมีช่องหูฟังให้ครบเลยนะครับ 3.5 Balance 2.5 4.4 แบบนี้นะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ตัวที่เป็น Balance 4.4 เนาะชอบใช้งานตัวที่เป็น Balance 2.5 มากกว่านะครับหรือมีตัวอุปกรณ์ที่เป็น 2.5 เยอะเนี่ยก็ลองตัดสินใจดูว่าเฮ้ยอย่างตัวเนี้ย iBasso DX240 เนี่ยมันก็จะมีตัวช่องที่เป็น Balance 2.5 มาให้นะครับซึ่งเราก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะว่าเรามีอุปกรณ์ที่เป็น Balance 2.5 หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้มันจับคู่กับเครื่องเล่นของเราได้นะครับ นอกเหนือจากเรื่องของราคาแล้วก็ช่องหูฟังแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวระบบปฏิบัติการนะครับอย่างเช่นถ้าใครที่คุ้นเคยนะครับกับ Astell & Kern เนี่ยเราก็จะรู้ว่าตัวระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะเป็นระบบปิดนะครับระบบปิดหมายถึงอะไรนะครับหมายถึงว่ามันทำงานบนพื้นฐานของระบบ Android ก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะมี UI ที่เป็นของ Astell & Kern เนี่ยครอบทับเข้าไปอีกทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เป็นระบบปิดเนี่ยนะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะลงพวกแอปพลิเคชันที่เป็นนอกเหนือจากที่ทาง AK เขาอนุญาตได้นะครับนั่นก็คืออย่างเช่นตัวที่เป็น Astell & Kern เนี่ยเขาจะมีเมนูที่เป็น Service ให้เราอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับว่าเราสามารถ install อะไรเข้าไปได้บ้างนะครับยกตัวอย่างนะครับก็อย่างเป็น Tidal นะครับเป็น Spotify นะครับเป็น Apple Music อะไรแบบนี้นะครับ Deezer ซึ่งมันก็เป็นการสตรีมมิ่งเพลงโดยปกตินั่นเองนะครับแต่ในระหว่างนั้นนะครับก็จะมีเครื่องเล่นที่มันเป็นระบบ Android แบบ Open นะครับหรือระบบเปิดนั่นเองนะครับอย่างตัว iBasso เนี่ย แล้วก็จะเห็นเลยว่าเวลาที่เราเข้าหน้าจอมานะครับตัวระบบของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ Android เลยอะนะฮะมันก็เหมือนสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าโทรออกไม่ได้เท่านั้นเองนะฮะซึ่งไอ้ระบบนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันก็จะมีเป็นพวก Google Play Store มาให้นะครับเราก็สามารถที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในการ stream เพลงนะครับหรือแอปฟังเพลง Third Party อย่างเช่นพวก NE Player หรือ Onkyo อะไรแบบนี้นะครับมา install ในเครื่องได้ หรือแม้กระทั่งลงพวก YouTube มาดูก็ยังทำได้เลยนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อแตกต่างด้วยนะครับระหว่างเครื่องเล่นนะครับที่เป็นระบบปิดกับระบบเปิดนะครับอันนี้ต้องดูว่าเราสะดวกในการใช้งานแบบไหนมากกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของระบบปฏิบัติการเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับไม่แพ้กับในเรื่องของพวกช่องเสียบหูฟังเลยนะฮะ นะครับต่อมานะครับในเรื่องของตัวระบบปฏิบัติการไปแล้วเนาะราคาวางไว้แล้ว แล้วก็เรื่องช่องหูฟังเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วนะครับว่าจะเลือกแบบไหน แต่ทีนี้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับอย่างเช่นพวก การเล่นไฟล์เพลงนะครับหรือฟีเจอร์เสริมต่างๆนะครับรวมถึงอันนี้ควบรวมไปด้วยเลยแล้วกันเนาะสำหรับชิปเสียงนะครับเพราะว่าในเรื่องของชิปเสียงเองเนี่ยนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะค่อนข้างแบบมีความชอบส่วนตัวนะว่าเฮ้ยเราชอบชิปเสียงของค่ายนี้นะครับอย่างเช่นAKM นะครับหรือว่าบางท่านอาจจะชอบเสียงของ Cirrus Logic หรือบางท่านอาจจะชอบแบบ ESS Sabre แบบนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าใน ชิปเสียงตัวนั้นนะครับที่เราชอบเนี่ยมันอยู่ในเครื่องเล่นตัวไหนบ้างนะครับเราก็เอามาลองเปรียบเทียบกันดูว่ามันมีโจทย์ไหนบ้างนะครับที่มันพอดีกับที่เราต้องการนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาทดลองฟังเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าทั้งหมดที่พูดมานี้นะครับเป็นเรื่องของการตัดช้อยละกันนะเพื่อให้มือใหม่นะครับได้เอามาเป็นข้อพิจารณากันนะครับซึ่งสรุปง่ายๆเลยนะครับเราควรที่จะตั้งโจทย์ของตัวเองก่อนเนาะว่าเราต้องการตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่ที่เราสามารถซื้อได้นะครับ2นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวระบบปฏิบัติการนะครับว่าเราถนัดใช้งานแบบ Open Android หรือว่าเป็นระบบปิดนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวช่องหูฟังนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญมากๆรวมถึงในเรื่องของชิปเสียงด้วยนะครับอันนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับแล้วก็มาตัดช้อยได้นะครับหรือใครที่แบบ ดูสเปคในเว็บแล้วยังงงๆอยู่นะครับอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามได้นะครับดูรายละเอียดด้านข้างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการแนะนำเบื้องต้นแล้วกันเนาะสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับใครที่แบบมีคำถามอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถที่จะดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปตัดช้อยให้กับตัวเองได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเล่นมือใหม่ทุกท่านนะครับที่ต้องการจะเลือกซื้อ DAP หรือเครื่องเล่นเพลงพกพานะครับผมและใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้นะครับก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับว่าอยากให้ทำในส่วนของหูฟังหรือในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรารวบรวมข้อมูลมาทำให้นะครับผมและสุดท้ายนะครับมาที่ว่าเร็วก็ยังไม่เท่าลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ